สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบรถยนต์ชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์จากเรานะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Mitsubishi นั่นก็คือ Mitsubishi Triton ปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และเรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียว Mitsubishi Triton รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบใหม่หมดทั้งภายนอกและภายใน ดีไซน์ทันสมัยมากขึ้นพร้อมกับเส้นสายที่ดูแข็งแกร่ง ดุดันและยังคงความเป็นรถกระบะที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน ไฟหน้าแบบเลดพร้อมดีไซน์ไฟ Daytime Running Light ที่ดูโดดเด่นกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Mitsubishi ตรงกลางทำให้ตัวรถดูบึกบึนและมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เช่นกัน ให้ความรู้สึกหรูหรามากกว่าที่เคย เบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น วัสดุที่ใช้มีทั้งแบบผ้านุ่มและหนังสังเคราะห์ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัย Multifunction และระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติที่ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ ด้านขุมพลัง Mitsubishi Triton 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ขนาด 2.4 ลิตรที่ให้กำลังมากขึ้นและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือเกียร์ธรรมดาขึ้นอยู่กับรุ่นระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อให้เลือกตามการใช้งาน ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าครบครัน มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถกล้องมองรอบคันและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารอย่างแท้จริง สำหรับราคาของ Mitsubishi Triton 2026 ในประเทศไทยนั้นคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 750,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึง 1,200,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ราคานี้ยังอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและโปรโมชั่นของแต่ละช่วงเวลา สรุปแล้ว Mitsubishi Triton ปี 2026 เป็นรถกระบะที่พัฒนาขึ้นในทุกด้าน ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยเหมาะสำหรับคนที่มองหารถกระบะที่ใช้ได้ทั้งในเมืองและงานหนัก ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ